กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News ภาคค่ำกันต่อนะคะ ช่วงนี้มาดูคดีใหญ่ที่เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายไว้นะคะ กรณีที่แม่แล้วก็พี่สาวของคุณศิริพรหรือว่าคุณก้อยชาวจังหวัดกาญจนบุรี ไปเป็นลมวูบเสียชีวิต แต่ว่าเป็นการเสียชีวิตที่มีคำถามเป็นปริศนา เพราะว่าตอนที่เสียชีวิตเนี่ยเธอเดินทางไปทำบุญก็คือไปปล่อยปลา
ครับ
กับเพื่อนพูดชื่อไปเลยก็ชื่อแอมเป็นชื่อเล่นนะคะ
อืม ชื่อแอม อา
แล้วทีนี้ตอนที่เป็นลมวูบเสียชีวิตเนี่ยหลายๆคนก็มีคำถามสงสัยว่าเอ้าแล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันคือแอมเนี่ย
อืม
ทำไมทิ้งเพื่อนไปเลยล่ะ
แอมเขาบอกว่าเขารีบไปทำบุญจังหวัดอื่น
แต่เพื่อนคุณเป็นลมวูบอยู่
แล้วคุณยังมีเวลาในการที่เอาทรัพย์สินของเพื่อนไปด้วยนะ
อ่า
เออแปลกไหม
บอกว่าเดี๋ยวเพื่อนฟื้นขึ้นมา
ครับ
ก็เดี๋ยวก็คงมาตามหาทรัพย์สินเองอ่ะอันนี้คือข่าวที่ออกมาตอนแรกแล้วคือคนที่เป็นเพื่อนคุณแอมเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เป็นภรรยาของตำรวจ
อ๋ออืม
ท่านหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเกิดที่จังหวัดราชบุรีนะคะเพราะฉะนั้นมันก็มีคำถามตามมามากมายโดยเฉพาะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะหลังจากนั้นครอบครัวเนี่ยก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจวันนี้มีผลการชันสูตรศพของคุณก้อยที่เสียชีวิตออกมาแล้วนะคะปรากฏว่าในร่างของคุณก้อยมีสารพิษคือไซยาไนด์
ครับ อืม อ้าว นั่นแสดงว่าต้องมีคนวางยา แต่ใครทำ
ใช่นะคะ อ่านะคะตำรวจก็คือตอนนี้เนี่ยชี้ชัดไปที่น่าจะเป็นแอม
อืม อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่อันนี้คือไม่ใช่คนแรก
ครับ
มีเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทกับแอมเนี่ยแล้วก็มี pattern คล้ายๆกันสนิทกันชวนไปทำบุญ
ครับ อืม อา
ไม่ต้องบอกใคร
ครับ
แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตปริศนา
เออ แบบนี้
เจ็ดคนด้วยกัน
โอ้โฮ คือรวมแอมแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
เจ็ด คนภายในระยะเวลาเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นนะ
ค่ะ
คนก็เลยถามว่านี่มันคือฆาตกรรมต่อเนื่องหรือเปล่า
นี่แหละนะคะตำรวจเนี่ยวันนี้มีการออกหมายจับแล้วก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้วนะคะพร้อมกับของกลางก็คือขวดไซยาไนด์ค่ะหลังจากผลชันสูตรที่ออกมาอย่างที่เมื่อสักครู่นี้เล่าให้ฟังไปนะคะโดยตำรวจเนี่ยสามารถจับกุมแอมหรือว่านางนางสรารัตน์ได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะพร้อมกับของกลางเป็นขวดไซยาไนด์นะคะซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อได้ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของก้อยจริงค่ะแนวทางการสืบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่านางสรารัตน์เป็นผู้นำไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารเคมีอันตราย
อืม
เอาไปผสมใส่อาหารให้คุณก้อยหรือว่าผู้ตายเนี่ยรับประทาน
อื้อฮือ
เพื่อหวังลักทรัพย์สินมีค่าต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะหลังจากจับกุมเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำที่สโมสรตำรวจซึ่งทางบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงไปสอบปากคำด้วยตัวเองค่ะ
อืม ข้อหานี้เนี่ยถ้าตามโทษของประมวลกฎหมายอาญาก็คือ ประหารชีวิตเท่านั้นนะครับสำหรับฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ
คดีนี้อย่างที่บอกกับว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กรับผิดชอบคดีเพราะว่าได้รับมอบหมายมาจากผบตรพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสเลยนะครับให้มารวบรวมคดีในอดีตที่มีความเกี่ยวเนื่องกันอยู่หลายคดีเพื่อจะขยายผลแล้วก็สอบสวนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวพันกันคือมีแผนประทุษกรรมแบบเดิมและเชื่อว่าก็เป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันก็คือแอมนี่แหละให้ขยายผลไปทุกคดีเลยนะครับอย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยต่อเนื่องเจ็ดศพภายในสองปีมีคดีที่ราชบุรีหนึ่งคดีที่กาญจนบุรีแล้วก็นครปฐมอีกหกนะฮะทีนี้ในจำนวนหกคดีในจำนวนเจ็ดคดีเนี่ยนะครับเป็นเหยื่อผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นตำรวจสองเป็นพลเรือนประชาชนทั่วไปซะห้าแล้วคดีในอดีตหกคดีสามารถติดต่อพ่อแม่ผู้เสียชีวิตได้ห้ารายวันนี้นัดมาพบกับบิ๊กโจ๊กที่สโมสรตำรวจเพื่อจะแจ้งความเพิ่มเติม หนึ่งในครอบครัวที่มาเนี่ยนะครับคนที่มาคือสามีแล้วก็ลูกสาวของเหยื่อผู้เสียชีวิตเขาเข้ามาแจ้งความเพิ่มวันนี้เขาเล่าให้ฟังกับว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยรู้จักกับแอมผ่านโซเชียลมีเดียได้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนแล้วก็สนิทสนมกันนะจนกระทั่งวันเกิดเหตุเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพไปหาแอมที่ราชบุรีแล้วนั่งรถไปด้วยกันปรากฏว่าอยู่ๆไปเป็นลมเสียชีวิตอยู่ในปั๊มน้ำมันคล้ายกับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดก็คือคุณก้อยเลยครับ
ก็คือเดินทางไปคนเดียวเลยค่ะจากกรุงเทพแล้วก็เหมือนนัดเจอกันที่ที่แถวราชบุรีอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนั่งรถของคนชื่อแอมไปแล้วก็
อืม
แม่ก็ไปเป็นลมที่ปั๊มปตทค่ะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็
ในระหว่างทางเหรอหรือว่าไง
ใช่ ไม่ค่ะเป็นตรงปั๊มเลยค่ะ
อ๋อซึ่งเราเชื่อว่าเหตุการณ์มันคล้ายๆกับหลายๆเคสที่
ใช่ค่ะก็คือเป็นลมแล้วก็วูบดับไปใช่
อืม วูบไป ครับ
เออ
ตอนนั้นหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแม่ว่ายังไง
ตอนนั้น
คือมีเลือดในเลือดออกในสมอง
เป็นอ่า ค่ะ
ครับแต่ว่าคือ ข้อที่จริงจริงจริงๆคือเขาเขาเป็นลมเลย เป็นลมเป็นลมที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็
ใช่
ก็คือ
ไปแล้ว
ม่านตาเนี่ยม่านตาเขาไม่สนองแล้วครับตอนนั้น
อืม ค่ะ
อยู่ๆก็วูบไปเลยอย่างเงี้ย
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วตอนนั้นแอมทำไงคะ
ใช่ครับ
ก็เขาก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็เหมือน
ใช่ครับ
เหมือนก็ยืนใช่ใช่รอรถพยาบาลค่ะแต่ว่ามาช้าไปก็สามสิบนาทีแล้วกว่ารถจะมาถึงใช่ค่ะ
รอรอรอรถพยาบาลอย่างเดียว ครับ ซึ่งนานมากครับตอนนั้น
แล้วเขาได้คุยอะไรกับทางครอบครัวไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
เออเขาไม่ได้คุยกับหนูเลยค่ะแต่ว่าเขาไปคุยกับทางคุณพ่อกับคุณน้าค่ะแต่เขาก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์อะไรมากค่ะแค่ว่าแบบเห็นแม่เป็นลมแล้วก็วูบไปแต่ว่าส่วนมากเขาจะเหมือนกับแบบ
อืม ครับ
จะแสดงตัวเองมากกว่าว่าเขาแบบเป็นเป็นเมียตำรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ก็อ่าก็มีสามีเป็นตำรวจยศใหญ่อะไรประมาณนั้นนะครับจะพูดอย่างนี้ตลอด
ใช่ ใช่ค่ะ เขาพูด ใช่พูดแต่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
สำหรับการสอบสวนคดีนะคะวันนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เรียกเจ้าหน้าที่สอบสวนทั้งกองปราบตำรวจภูธรภาคเจ็ดและตำรวจในสามพื้นที่เกิดเหตุกาญจนบุรีนครปฐมราชบุรีเข้ามาประชุมหารือค่ะโดยทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยอมรับนะคะว่าคดีที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเรื่องของระยะเวลาอาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสืบสวนได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้องตรวจย้อนดูใหม่ค่ะส่วนรายล่าสุดก็คือคุณก้อย มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการฆาตกรรมจากการชันสูตรที่พบว่ามีสารไซยาไนด์ในท้องรวมถึงการตรวจสอบพยานแวดล้อมจึงออกหมายจับมูลเหตุจูงใจเนี่ยนะคะทางบิ๊กโจ๊กคาดว่าน่าจะเป็นการประสงค์ต่อทรัพย์เพราะว่าคุณก้อยเนี่ยให้ยืมเงิน
อืม อ๋อ
ทางบิ๊กโจ๊กว่าอย่างนี้นะคะแล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าก็จะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะเข้าข่ายเป็นการฆาตกรรมต่อเนื่องค่ะ
ครับ
วันนี้ประเด็นสำคัญนะครับนะก็คือการไล่เลียงพยานหลักฐานความเชื่อมโยงนะครับที่จะมัดตัวผู้กระทำผิดให้ได้นะฮะตั้งแต่เหตุเกิดตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วนะจนถึงปัจจุบัน นะครับมาวันนั้น วันนี้เนี่ยในการจับกุมนะครับการขอมัดหมายจับได้เนี่ยถือว่ามีพยานหลักฐานที่เพียงพอ ก็ได้ประสงค์ต่อทรัพย์สินนะฮะในตอนแรกเนี่ยก็คือประสงค์ต่อทรัพย์สินแต่เดี๋ยวผมผมขอดูรายละเอียดนิดนึงนะฮะแต่วันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับนะก็คือในส่วนผู้ตัวผู้ตายทั้งหมดเนี่ยก็คือคนแวดล้อมทั้งนั้น แวดล้อมที่ไหนแวดล้อมตำรวจ แวดล้อมอยู่ที่แฟลตตำรวจเป็นตำรวจ เพราะนั้นก็เป็นบุคคลใกล้ชิดทั้งนั้นแหละนะครับจะเห็นได้ว่าเป้าหมายอยู่แค่นี้ เพราะนั้นการกระทำของเขาเนี่ยเขาต้องรู้ว่าเป้าหมายเนี่ย มีสตังค์หรือไม่มีสตังค์เป็นใครบ้างและทำอะไรอยู่ นะครับแล้วก็ชอบทำบุญชอบอะไรต่างๆวันนี้วันนี้ยังยังไม่พบรายอื่นนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอไล่ความเชื่อมโยงไล่รายละเอียดนิดหนึ่งนะฮะว่ามีใครเกี่ยวข้องไหมยังไงเรื่องนี้ต้องต้องดำเนินการให้สุดนะครับนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ ก็เรียกว่าเป็นการกระทำที่ต่อเนื่องนะเป็นฆาตกรรมที่ต่อเนื่อง นะครับ
นอกจากนี้นะคะบอกด้วยว่าจะต้องมีการตรวจสอบความผิดปกติทางจิตของผู้ต้องหาและยืนยันว่าจะทำความจริงให้ปรากฏนะคะทีนี้มีรายงานล่าสุดเป็นข้อมูลเพิ่มเติมออกมานะคะจากทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าจากการสอบสวนขยายผลของตำรวจนะคะ
ครับ
สรุปนะคะเบื้องต้นตอนนี้จากการขยายผลสอบสวนของตำรวจนะคะคุณผู้ชมพบว่ามีเหยื่อในคดีที่เกิดในลักษณะเดียวกันก็คือเป็นลักษณะถูกวางยา
อืม ครับ อืม
สิบเอ็ดคนนะคะ
เมื่อกี้ว่า เจ็ด ใน สอง ปีก็เยอะแล้วนะตอนนี้
อันนี้คือ
สิบเอ็ด
แล้วปรากฏว่าในจำนวนนี้เสียชีวิตไปสิบคนค่ะ
โอ้โฮ ครับ
มีผู้รอดชีวิตไปหนึ่งคนนะคะ
อืม
ซึ่งจากการสอบปากคำผู้ต้องหายอมรับว่า รู้จักกับผู้เสียชีวิตทุกรายค่ะ ส่วนผู้ที่เกือบเสียชีวิตก็คืออย่างที่บอกว่าถูกวางยา
ครับ
สิบเอ็ด รอดหนึ่ง
ครับ อา
หนึ่งคนนั้นเนี่ยปรากฏว่าหลังจากเป็นลม แฟนหนุ่มเข้าไปช่วยเหลือไว้ได้ทัน
อืมโชคดีมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต้อง เชิญมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ครับ
หลังจากการสอบปากคำผู้ต้องหาที่สโมสรตำรวจ เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ลักทรัพย์ และฐานความผิดเกี่ยวกับวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทก่อนจะคุมตัวไปที่กองปราบเพื่อทำบันทึกการจับกุมค่ะ